ມາມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ມຶງໄດ້ນອນຢູ່ຫ້ອງນະ.
ຊອຍຈຸ ຊອຍຈຸ
ຊອຍຈຸບ້ານມຶງ.
ມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ອົບໝາ ອົບໝາ ຊອຍແຊບໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຮີ້ຍ ຢ່າຟັງ ຟັງເຮີ້ຍ ສຽງເພງ ສຽງເພງມັນ
ສຽງເພງເບົາໆ ເບົາໆ ເບົາໆ ກຳລັງອັດຄລິບຢູ່ນີ້.
ເອົາລອງ ເອົາລອງເອົາມາເປີດ.
ໂອ້ ມີແຕ່ແນວ ມີແຕ່ຊີ້ນໂຕນີ້ນະ.
ຈັບຖ່າຍກູແມ່ໃຫ້ມັນ
ພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງເນາະ ໂອ້ໂຫ ກຳລັງມັນໆ ນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ກຳລັງສົດໆ ເລີຍນະ.
ຊິໄດ້ກິນຢູ່.
ອັນນັ້ນເຮັດເປັນນະ ມັນເຮັດຈັ່ງໃດ ເຮັດມາອົບໝານະ.
ຊ່ອຍອັນນີ້ເອົາໃຫ້ມັນ
ມັນບໍລິຫານເອງເດ້.
ຄັກຈະໄດ້ອັດຕູ້ຂາວເດີ.
ເພິ່ນອັດຕູ້ເພື່ອ
ມຶງເປັນຜູ້ຖ່າຍເອົາ.
ອັນນີ້ຊ່ອງຢູທູບເດ້ນີ້ ຢູທູບເບີເດ້ນີ້ນະ. ປ້າ ຊີ້ນໝານີ້ຄືຈະ
ມາເດີ ມາເດີ. ຂະໜາດມັນຈັບເຫັນອັນນີ້ເດ້ ຄ່ອຍໆ ເຮັດໄປ ເຮັດ ໃຜເຫັນທັນ ມັນກໍຍັງເຍິງໄປຢູ່ ຝາກອັນນັ້ນໄດ້
ແຕ່ວ່າບາງຄັ້ງນະ
ຕອນນີ້ໃຫຍ່ເນາະ.
ມື້ນີ້ເບິ່ງລູກພີ່ມາເຟຍເນາະ ຕັດໄປເລີຍ 300,000 ເພິ່ນວ່າ.
ວ່າຈະເອົາມາໃຫ້ກູກິນຄືວ່າ
ໂອເຄຢູ່ ມີແຕ່ຊີ້ນ.
ແກມລາວມຶງເນາະ. ມຶງເປັນຖ່າຍຢູ່ຫວາ?
ເກມລາວແຕ່ໃດ
ຖ່າຍໃຫ້ມຶງເຮັດ ຖ່າຍເປັນ
ອັນນີ້ກໍຍັງເອົາຕິດໜີ້ບັກເພື່ອນລະ.
ມຶງຊື່ ມຶງຊື່ຫວາ? ແມ່ນ. ໂອ້ ຫົວຄານໜ້ອຍ ໜ້ອຍເນາະ.
ໂອ້ ດີນະ.
ກິນນຳກັນ ແລ້ວກໍແກ້ມເຫຼົ້າກິນເນາະ ນັ່ງກິນແບບຊິວໆ ຖ່າຍຄລິບພ້ອມ. ບໍ່ເປັນຫຍັງເດີ ຢ່າວ່າໃຫ້ກັນເດີ.
ໝານີ້ຜູ້ໃດຈະບໍ່ກິນ
ວ່ານຳຄລິບ ຊ່ວງນີ້ກໍ ຊ່ວງນີ້ກໍຢ່າວ່າຫຍັງ.
ບໍ່ເຄີຍກິນມາທີ່
ມຶງຖ່າຍແບບຮອດ 2-3 ນາທີ ບັນທຶກ.
เพลงพอได้ไม่สุก
เราก็เห็นมัน
มื้อนี้ อบหมาพี่น้องไงมื้อนี้แซ่บๆพี่น้อง แซ่บๆ
ตามมา
กินข้าวอิ่มแล้วก็ เล่นเกมเนาะ
อย่าให้กูหัวเด้อ
อันนี้ก็ผักน่ะ ใบมะขามเฮ้ยอันนี้ผักหยังวะ <laughs> บ่
หอมปี
หอมปี
หอมเปย์
อยู่บ้านคอยเอิ้นว่า
ผักหอมเปย์นะ
อยู่บ้านคอยเอิ้นว่าลำโปม
ลำโพง
<laughs> ลำโปม
อันนี้หอมบัว
บ้านมึงบ่มีบ่
หอมปลอม
อันนั้นน่ะ บ้านมึงบ่มีว่านะ
มี
มีวะ
บักหลายๆอยู่แถวล่าง
ลาบเผ็ดดิบได้ไอ้บิ๊ก
บ้านมึงเอิ้นว่าหยัง ฮะ
คันภาษากูล่ะ
เออภาษามึงนั่นแหละ
หอมไทย
กอมไทย
อืม
กอมไทย
หอมไทย
หอมไทย
อันภาษากูแท้ๆน่ะเหล้าหอมไทย <laughs> เหล้าหอมไทย
เอาไปล้างก่อนได้บ่อันซีนนะ
บ่ล้างล้างมันก็
ความแซ่บเบิดพอวะ
ล้างมันก็ออกกันแบบเป็นหมาออกหมดนะ <laughs> คลิปนี้คือสิแบบ <laughs> ด่าจุเบิ่ง <laughs> ชื่อคือ เดี๋ยวสิเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะ
พอแล้วพอแล้วทุบใส่เลยอันนั้น ไม่ทุบใส่ได้
โอ้เป็นตาแซ่บเยอะอ่ะ
กินบ่
โอ้ยไม่
เอาน้ำมาใส่นี่แล้วก็ทอกใส่นี่น้ำมีบ่
บ่อันนั้นก่อนวะ
หึ
คั่วก่อนวะ
ก็คั่วก่อนว่าเอาน้ำใส่นี่
อ่ะคือบ่เคยเห็นได้อบหมาเอานี่ใส่น้ำ
หึ บ่ใส่น้ำมันสิสุกวะ
บักเข้าไป
<laughs>
เฮ้ยใส่น้ำอันนี้
บ่อันนี้นะ
บ่ ตัวนี้น้ำกิน
น้ำ อยู่ใส่เอาหยังใส่อีก
ก็บอกให้เอาน้ำใส่นี่ ล้างใส่นี่
น้ำกินบ้านที่อยู่นี่ก็มีแต่เบียร์
แม่นำอยู่หั่นก็บ่ใช่
พอแล้วพอแล้วอย่าเผาใส่ เอาไว้ก่อนอย่าเผาใส่นะ
ตามเที่ยว คั่วแล้ว
ถ่ายน้ำคุณเอากูบ่กินบ่หมา
<laughs> ผู้บ่าวกินหมาเนี่ยหนูเบิ่งเอา <laughs> เบิ่งหน้า ถ่ายแบบสูงๆขึ้นนั่นถ่ายแบบนี้มัน เนี่ย ย่อใส่แล้ว
อืม
โอ้ขับเยอะไปเนี่ย
ใบมะขามใส่จนเป็นกิ่งเป็นหนาเป็น
มา
มึงบ่ต้องถ่ายกูนะ
<laughs> อ้าวอะไร ถ่ายแต่นี้ปะ
ถ้ามันสิ้น ปลาแซลมอนมึงถ่าย อันนี้สิ้นหมาสิ้นหมา มีสิ้นแมวกูสิ้นแมวนะ โอ้มันคือเปิดสิ้นแมวเสียบก่อนนะ
จับเลย จับแมว
กินบ่สูมื้อหน้ากินบ่
จริงจับมา
แมวนะ
กูไม่ได้เจ๊งยังอย่างว่า เน็ตเองกันเด้อ
ตัวเองอยากซิมนะอยากซิมนะ
หมา
<laughs> หมาย มันสิ
โอเค
นะ ใช่จังได๋
ทำเลยทำเลย ตั้งมันนี่ สุกแล้ว
มือให้มันเห็นมือกูหยิบเนาะ
<laughs> มึงบ่อันมักวะ เฮ็ดแนวใด <laughs> ไผบ่กินก็อย่าจับในนี้เลย <laughs> เว้าล่ะ เบิ่งมันว่าหยัง จับไปแล้ว ไผบ่กินก็อย่า เฮ็ดแบบเปิดก่อนเอามือ
มันต้องสุกนะสวย
สุกแล้วนะเออมึงก็ สุกแล้วสุกแล้ว ผมมาแบบบ้านๆนะ <laughs> บ่คันอบอยู่บ้านแท้เนาะ
ปิ้งก็ได้เก้งก็ได้กูอยู่นำคนเราลุ่มอยู่นำผู้สาวเขาเฮ็ดแบบ ใส่แบบเฮ็ดมันเปื่อยบ่แซ่บเฮ็ดมันเปื่อยน่ะ ซีนน่ะ บ่สุกแล้วก็กินแซ่บ เฮ็ดมันเปื่อยน่ะบ่แซ่บ
มาสุกแล้ว เอาข้าวเหนียวเนาะ
ข้าวเหนียวใส่ที่มี
เอาอย่างนั้น เฮ็ดมาให้ ให้มึงกิน แซ่บๆเลย งานหน้า เขาไทยกินซอยจุนะฮะเฮ้ย เสียดายขนาดแบบมีแต่ชิ้นคักๆมันผ่ามันเบิ่งมันบ่คือชิ้นแล้วแบบ ชิ้นสุกนี่ เป็นตาแซ่บอยู่
กินมันนะพวกเจ้าจะได้ถูกโพด
คันกูบ่เว้าแนวนี้ล่ะ คันกูบ่เว้าเป็นตาแซ่บหยังเป็นแซ่บหยัง ติให้กูขนาดนั้นกูบ่เว้าติ เขา
กินหมาอะไรเห็นกระดูกหมา
กินแล้วกินแล้ว
สุกมือ
ปิดคลิปแม่
บายบายปิดคลิปแล้วเด้อบ่แม่นว่า <laughs> ปิดคลิปกับปิดคลิปแล้วเนาะ
ว่า
บ่แม่นเพื่อนก็เอิ้นเพื่อน
ก็ซื้อเยอะกับเพื่อน
หลังจากกินแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็หมดแล้ว
มันเจ็บเส้นนั่นน่ะ
อันนี้ก็
อิ่มแล้วไหมเล่นเกมด้วยนี่
<laughs>
เตรียมเมียนเด้อฮะนะ
กินอะไรหมด